สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure สิบสอง แหล่งรวมเรื่องราวรถยนต์ใหม่ล่าสุด รีวิวสเปคและฟีเจอร์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถบ้านหรือมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดังสัญชาติญี่ปุ่น นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Motorhome ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การท่องเที่ยวแบบครอบครัว และการเดินทางที่ต้องการความสะดวกสบายเสมือนอยู่บ้านบนล้อ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Motorhome ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Mitsubishi ที่เน้นความแข็งแกร่ง ความทนทานและเทคโนโลยีการขับขี่ที่เหนือชั้น ผสมผสานเข้ากับแนวคิดการใช้ชีวิตอิสระในสไตล์แคมปิ้งและการท่องเที่ยวเชิงผจญภัย โดยมาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ล้ำสมัยแต่ยังคงความดุดันและบึกบึนสมกับเป็นยานพาหนะสำหรับทุกเส้นทาง ด้านขนาดตัวถัง Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก มีมิติที่กว้างขวางทั้งความยาว ความกว้างและความสูงที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการอยู่อาศัยและเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย ภายในได้รับการจัดสรรพื้นที่อย่างลงตัว ตั้งแต่ห้องนั่งเล่นห้องครัวห้องนอนไปจนถึงห้องน้ำแบบครบครันโดยใช้วัสดุคุณภาพสูงทนทานต่อการใช้งานและให้บรรยากาศอบอุ่นเสมือนอยู่ในบ้านจริงๆห้องนั่งเล่นภายใน Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางรองรับผู้โดยสารหลายคนพร้อมโต๊ะกลางที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่รับประทานอาหารหรือใช้ทำงานได้ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบบันเทิงครบครัน ทั้งจอทีวีเล็กขนาดใหญ่ลำโพงรอบทิศทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทดีไวซ์ผ่าน Wi-Fi และ Bluetooth เพื่อให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสนุกและไม่พลาดการติดต่อกับโลกภายนอก สำหรับห้องครัว Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าไมโครเวฟตู้เย็นขนาดใหญ่และอ่างล้างจานทำให้การปรุงอาหารในระหว่างเดินทางไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป มีพื้นที่เก็บอุปกรณ์ครัวและวัตถุดิบอย่างเป็นระเบียบ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถทำอาหารสดใหม่ได้ทุกที่ ห้องนอนของ Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก มีหลายรูปแบบให้เลือกขึ้นอยู่กับรุ่นและการตกแต่ง แต่ทุกแบบเน้นความสบายและความเป็นส่วนตัว เตียงนอนขนาดใหญ่พร้อมที่นอนคุณภาพสูง รองรับการพักผ่อนหลังการเดินทางที่เหน็ดเหนื่อยได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศและระบบทำความร้อนในตัว เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพอากาศ ห้องน้ำใน Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้ครบฟังก์ชันทั้งฝักบัวอ่างล้างหน้าและสุขภัณฑ์ที่ทันสมัยพร้อมระบบน้ำอุ่นและระบบระบายอากาศที่ดีเยี่ยม ทำให้ผู้โดยสารไม่จำเป็นต้องพึ่งพาห้องน้ำสาธารณะระหว่างเดินทาง เพิ่มความสะดวกและความเป็นส่วนตัวได้อย่างลงตัว ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่มีพละกำลังสูงและมีประสิทธิภาพด้านการประหยัดเชื้อเพลิง สามารถรองรับการเดินทางไกลและการบรรทุกหนักได้เป็นอย่างดี เสริมด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือเส้นทางทุรกันดาร ระบบช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนของ Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงเพื่อรองรับการขับขี่ในทุกสภาพถนน ด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทันสมัยและระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวที่ชาญฉลาด ช่วยให้การขับขี่มั่นคงปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่แม้ในระยะทางไกล ด้านความปลอดภัย Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมาย เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องมองรอบคันและถุงลมนิรภัยรอบทิศทางทำให้ผู้โดยสารทุกคนมั่นใจในความปลอดภัยตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีการจัดการพลังงาน Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เอง ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูง ทำให้ผู้โดยสารสามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งจ่ายไฟจากภายนอก เหมาะสำหรับการเดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกล นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอัจฉริยะผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนที่สามารถสั่งงานระบบไฟฟ้า ระบบปรับอากาศรวมถึงตรวจสอบสถานะต่างๆของตัวรถได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความสะดวกและทันสมัยให้กับการใช้งานในทุกการเดินทาง ดีไซน์ภายนอกของ Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายที่ทันสมัยผสมผสานความแข็งแกร่งและความหรูหราอย่างลงตัว ไฟหน้าเลด แบบโปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างชัดเจน พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นในทุกเส้นทาง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และกันชนทรงบึกบึนช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นยานยนต์ผจญภัยอย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Mitsubishi Motorhome สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งคนรักการท่องเที่ยวแบบครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย เพราะไม่เพียงแต่จะเป็นยานพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นบ้านเคลื่อนที่ที่พร้อมรองรับทุกการใช้ชีวิต มีทั้งความสะดวกสบายความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง มิตซูบิชิ มอเตอร์โฮม สองพันยี่สิบหก จึงไม่ได้เป็นเพียงรถบ้านธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การใช้ชีวิตอย่างอิสระและการเดินทางที่ไม่มีข้อจำกัด ไม่ว่าคุณจะขับไปที่ไหนจะเป็นชายหาดภูเขาป่าไม้ หรือแม้แต่เมืองใหญ่คุณก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายเสมือนอยู่ที่บ้าน และนี่คือรายละเอียดสเปคและฟีเจอร์เด่นของ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Motorhome ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถใหม่ๆ และไม่อยากพลาดการอัปเดตล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Adventure สิบสอง ของเราไว้ด้วยนะครับ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชัน เอส อี โอ แบบสั้นสำหรับคำอธิบาย YouTube พร้อมแท็กแฮชแท็กและคีย์เวิร์ดเหมือนที่คุณขอสำหรับ Swift ไว้ด้วยไหมครับ